เรียกกุ๊กไก่มากินโชว์อยู่ตะกี้นะคะ เป็นกาแฟนะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ การดูแลสุขภาพระยะยาวจะกินกาแฟสักถ้วยหนึ่งนะคะ ต้องคำนึงด้วยนะคะว่าท่านจะได้รับผลอะไรจากกาแฟนั้นนะคะ กาแฟ kcm ตัวนี้นะคะหนึ่ง หนึ่งถุงนะคะ มี ยี่สิบ ซองเล็กแบบนี้นะคะ บรรจุซองละ สิบห้า กรัม ราคาเปิดแพ็กเกจ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนราคาขายตรงนี้นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ พี่น้องคะผลต่างก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะคะ ส่วน พี วี เดี๋ยวเอาไปรับกับบริษัทอีกต่อหนึ่งนะคะ ได้กำไรสองต่อเลยนะคะอ่านะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมาเปิดแพ็กเกจกับพวกเราตรงนี้ก็รับสินค้าตัวนี้ จนที่ดื่มกาแฟก็เอากาแฟไปลองดื่มนะคะ ดื่มแล้วดีแบบไหนอย่างไรนะคะ ก็บอกต่อเพื่อนข้างบ้านนะคะ เราขายเราก็ได้แล้วนะคะกำไรถุงละหนึ่งร้อยบาท ดีไหมคะพี่น้องคะวันหนึ่งขายสามถุงนะคะ ก็ได้แล้วสามร้อยบาท ได้ค่ากับข้าวเต็มตู้แล้วนะคะ พี่น้องเออแต่นะคะการเข้ามาทำธุรกิจเครือข่ายเรามีมากกว่านั้นนะคะ พี่น้องคะเรามีมากกว่านั้น เดี๋ยวไก่จะไปเขียนแผนให้ดูนะคะ ว่าเรามาเปิดแพ็กเกจแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เราจะได้รับอะไรบ้างเออนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟแก้ปวดแก้เมื่อยก็ได้นะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเรามีนะคะเถาวัลย์เปรียงนะคะ เป็นส่วนประกอบเอาส่วนผสมสมุนไพรที่อยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะ ถึง สิบสาม ชนิดนะคะ อยู่ในอัตราส่วนที่พอเหมาะพอดีกับที่ร่างกายเรารับได้นะคะ เพราะว่าบิ๊กบอสของเราจบแพทย์สมุนไพรมานะคะ ไม่มีอะไรมากเกินไป ไม่มีอะไรน้อยเกินไปนะคะ พี่น้องคะสมาชิกบางท่านนะคะ กินวันละห้าซองก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเนื้อกาแฟของเรามีอยู่แค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คุณภาพกับคุณภาพก็เต็มแก้วแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะว่าเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะ เกรดพรีเมียมเลยทีเดียวนะคะ นอกนั้นเป็นสมุนไพรล้วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์เปรียงนะคะ เห็ดหลินจือแดงนะคะ ถั่งเช่านะคะ ครีมเทียมก็จากครีมถั่วเหลืองนะคะ แล้วมีสารสกัดจากถั่วขาวนะคะ มีสารสกัดจากใบแปะกล้วยนะคะเออมีสารสกัดจาก ลูทีนนะคะ สารลูทีนสกัดจากดอกดาวเรืองตัวนี้ช่วยในเรื่องสายตาดีมากๆเลยนะคะ มีแอลคาร์นิทีนนะคะ มีเบต้าแคโรทีนนะคะ เอ่ยเห็นไหมคะ มีส่วนที่ บำรุงร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆนะคะ ใบแปะกล้วยนะคะ ก็บำรุงเรื่องสมองไม่ให้เราเป็นอัลไซเมอร์นะคะ เออ แต่ถ้าเกิดเป็นอัลไซเมอร์แล้วต้องไปหาคุณหมอนะคะ แต่ถ้าเกิดเราจะป้องกันนะคะ เราจะป้องกันโรคทั้งหลายแหล่นะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ ก็ใช้กาแฟตัวนี้ดูแลนะคะ อ่า แล้วยังมีนะคะ สารที่ต้านมะเร็งนะคะ สารต้านมะเร็งมีมีอยู่ในกาแฟตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ถั่งเช่าก็เป็นตัวที่ ต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ เห็ดหลินจือแดงนะคะแปะกล้วยนะคะ ต้านสารอนุมูลอิสระก็คือตัวที่ป้องกันต้านสารก่อมะเร็งนั่นเองนะคะ คือสารก่อมะเร็งก็คือเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเขาจะจับตัวกันผิดปกตินะคะ ถ้าเกิดว่าจับตัวกันผิดปกติมากๆ ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นเซลล์มะเร็งได้ เป็นการพัฒนานะคะ เป็นการพัฒนาของเซลล์ตัวนั้น แล้วเป็นสารเป็นเนื้อร้ายได้นะคะพี่น้องอ่ะแต่ตัวนี้ไม่ใช่เป็นกาแฟที่กินแล้วไม่เป็นมะเร็งนะคะ ไม่ได้เอาไก่ไม่ได้หมายความแบบนั้นนะคะ หมายความว่าสมุนไพรที่อยู่ในกาแฟตัวนี้เป็น เป็นสมุนไพรที่ต้านสารก่อสารต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ คือสารต้านการก่อเป็นเซลล์มะเร็งนั่นเองนะคะอ่าแต่ว่าไม่ได้รักษามะเร็งถ้าท่านเป็นมะเร็งแล้วต้องไปหาคุณหมอนะคะ พี่น้องเออนะคะอ่ะ